ยมงานของงานมหกรรมความบันเทิง ฉลอง สี่สิบห้า ปีไทยทีวีสีช่อง สาม มาให้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ นั่นก็คือขบวนพาเหรดนะคะ เมื่อวานนี้เหล่าซุปตาของช่อง สาม ค่ะ ก็ได้ทยอยกันไปลองชุดกันแล้วนะคะ ก็มีทั้งหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ เจมส์มาที่มาในลุคเจ้าชายแห่งดวงดาว เพราะว่าคอนเซปต์อย่างที่บอกค่ะ ก็จะเป็นตัวแทนจากดวงดาวต่างๆ ลงมามอบความสุขบนโลกมนุษย์ตามธีมความสุขบุกโลกนะคะ ขณะที่ป๊อปทากูลท็อปจรนโป๊บธนวัฒน์และเพชรธกฤษค่ะ มาในธีมนักรบแห่งดวงดาวนะคะ หนุ่มๆนี่บอกว่าตื่นเต้นค่ะ ได้มาแต่งตัวแบบนี้ครั้งแรก แถมมีดาบประจำกายด้วยนะคะ ดูเป็นเหล่าฮีโร่ของเด็กๆนี่เท่เลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
แต่หนุ่มๆกลุ่มนี้นะคะ อลังการไม่เท่าสองพี่น้องฉัตรบริรักษ์ค่ะ พัดกับหน่องนะคะ รวมทั้งปีเตอร์เดนแมนด้วย ชุดของพวกเขาอลังการงานสร้างแล้วก็มีปีกด้วยค่ะ นี่นะคะ
พวกเราจากดาวพุธครับผม ดาวพุธ
นี่อ่าน
ตอนแรกผมก็ไม่นึกว่ามีปีกนะ ผมก็นึกว่ามันแค่ชุดนี้ อ๋อโอเคโอเค ลงมาใส่ปีกเลย <laughs> ตกใจเลย
เราสองคนนะครับป๊อปและท็อปนะฮะเราสองคนก็เป็นตัวแทนจากดาวพฤหัสนะครับผมเป็นดาวแห่งนักรบ
ครับ นักรบ ใช่
ดูดูจากชุดแล้ว
ดูจากชุด
คงไม่ใช่นักรักแน่วันนี้ต้องเป็นนักรบ
มันดูเป็นจินตนาการของเด็กๆดีครับ
ครับผม
แล้วถ้าถ้าเราเด็กนี่เราจะโอ้โหอินมาก
เออใช่ อินมากเลยนะ
ดาวเนปจูนนะฮะไม่ใช่ดาวสิงโต
ครับผม
สวยนะครับสวยนะก็ดูเป็นเป็นเหมือนเจ้าชายเพราะมันเป็นเหมือนทักซิโด้เนาะเป็นเหมือนงาน
ใช่แล้วก็ชอบสีกันด้วยชอบสีน้ำเงินครับผม
ใช่ใช่
ก็วันที่ ยี่สิบห้า ก็มาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ พวกเราเต็มที่มากแล้วก็มีโชว์หลายอย่างที่อยากจะมอบให้คนดูครับ
ครับ ครับ
ส่วนสาวๆนะคะก็ไม่น้อยหน้าค่ะจ๊ะจิตตาภานี่มาลองชุดเป็นตัวแทนแห่งดาวเสาร์นะคะ ส่วนสองนางเอกน้องใหม่พลอยภัทรากรและนิชา เป็นตัวแทนดาวยูเรนัสค่ะสองคนนี้ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ก็บอกว่าตื่นเต้นที่ได้ร่วมเดินขบวนค่ะ นี่ก็เรียกว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าวันจริงจะมีถึง สิบสอง ขบวน รวมนักแสดงทั้งสิ้นเกือบ สองร้อย คนค่ะ ก็คอยติดตามกันนะคะ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ วันเสาร์นี้แล้วค่ะ สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยช่อง สาม Original แล้วก็ช่อง สาม เอช ดี ช่อง สามสิบสาม จะถ่ายทอดสดนะคะ ตั้งแต่เวลาบ่ายสองโมงจนถึงสองทุ่ม และช่วงคอนเสิร์ตหล่อทะลุโลกจาก สิบสาม พระนางนี่ก็จะไปถ่ายทอดทางช่อง สาม เอชดีช่อง
เอสดี
ยี่สิบแปด ตั้งแต่เวลา สองทุ่มจนถึง สี่ทุ่มค่ะ ใครไม่สะดวกไปร่วมสนุกกันที่สนามนะคะ ก็เกาะหน้าจอของช่อง สาม ทั้งสองช่องเอาไว้ได้เลยค่ะ มีถ่ายทอดตลอดทุกช่วงแน่นอนค่ะ
ค่ะจากขบวนพาเหรดแล้ว